สวัสดีครับ มาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับ คลิปวิดีโอที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอในการทำงานนะครับในภาคเช้านะครับ ในการดูแลวัวเนาะเอาวัวไปกินหญ้านะครับผมแล้วก็กลับมาตัดหญ้าเตรียม เตรียมหญ้านะครับบดหญ้ามาใส่ไว้ในรางเพื่อที่จะให้ วัวกลับเข้ามากินในตอนเย็นนะครับ ผมตอนบ่ายๆนะครับ เอาหลบหลบแดดเข้ามานะแล้วก็ให้กินหญ้าใน ในฟาร์มเรานะครับผมก็เป็นการทำงานในครึ่งเช้านะครับ เพราะว่าพอพอเราทำจากตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็มาดูแล เรื่องของการเลี้ยงไก่ต่อนะครับในแต่ละวันเนาะคราวนี้เนี่ยก็อย่างที่เกริ่นไว้นะครับในคลิปที่ผ่านมานะครับว่า ออพอในหน้าฝนเนี่ย พอฝนเริ่มตกเนี่ยสิ่งที่จะตามมาคือไก่จะเริ่มป่วยนะครับผมอย่างแรกเลยที่เราจะเจอก็เป็นการเจ็บตาใช่ไหมครับก็เป็นการรักษาเบื้องต้นเนาะคราวนี้ก็ต้องมาแยกในรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าไก่ ของเพื่อนๆเนี่ยของ เอฟ ซี เนี่ย มีอาการแบบไหนนะครับก็รักษากันตามอาการนะแต่หลักๆแล้วก็จะเป็นการรักษาในแบบที่ผ่านมานะครับที่เราบอกไว้ในคลิปใช่ไหมฮะคราวนี้เนี่ย โรคต่อไปนะครับที่ตามมาเนี่ยที่ได้เกริ่นไว้แล้วก็นั่นก็คือโรค ฝีดาษนะครับซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยโรคฝีดาษเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วนะครับผมก็เคยได้ลองถามเพื่อนนะครับที่ทำงานอยู่ใน ในกรมนะครับกรมปศุสัตว์เนี่ยถามว่าวัคซีนฝีดาษเนี่ยยังพอมีบ้างไหมนะครับเพื่อนก็บอกว่าวัคซีนฝีดาษเนี่ย ทางกรมเนี่ย มีแต่มีน้อยเพราะว่าเริ่มไม่ค่อยได้ทำแล้วนะครับผมก็ตั้งแต่เมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ย ทาง ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ทำวัคซีนฝีดาษมาได้สักระยะหนึ่งนะครับผมก็ว่าเพราะว่ามันดูแลและจัดการได้ ไม่ยากนักนะครับกับการเป็นฝีดาษนะครับของของไก่เนาะอันนี้ก็จะบอกสาเหตุกันเนาะว่าไอจะบอกก่อนว่าไก่เนี่ยที่ที่เป็นเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่ ไก่ไก่เล็กนะครับถ้าเกิดเป็นเป็นไก่ที่ให้แม่ไก่เลี้ยงเนี่ยก็จะเริ่มเป็นตั้งแต่ไก่เล็กเลยประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็เริ่มนะครับก็จะมีโอกาสเป็นไม่ใช่ว่าเป็นทุกตัวนะครับไก่ที่ให้แม่ไก่เลี้ยงเองตามธรรมชาตินะครับผมก็จะเป็นพอเริ่มได้เจ็ดวันนะครับก็จะเริ่ม เริ่มมีความเสี่ยงนะครับที่จะเป็นนะครับตั้งแต่เจ็ดวันจนถึงอายุ สามถึงสี่ เดือนเนี่ยในรุ่นนี้จะเป็นกันเยอะนะครับผมแต่ไม่ใช่บอกว่าเป็นทุกตัวหรือว่าต้องเป็นทุกตัวเหมือนอีสุกอีใสนะไม่ใช่นะครับไม่ได้เหมือนอีสุกอีใสของคนเนาะคือมีโอกาสที่จะเป็นได้เยอะเพราะว่า ไก่รุ่นนี้ก็จะจะโดนยุงกัดนะครับสาเหตุเลยเราต้องบอกกันก่อนนะครับว่าสาเหตุของฝีดาษเนี่ยหลักๆก็จะจะมาจากการโดนยุงกัดนะครับคือสัตว์ดูดเลือดเนาะคือโดนพวกยุงกัดแล้วก็ สัตว์ดูดเลือดอีกอีกหลายๆอย่างนะครับก็พอพอไก่โดนโดนยุงกัดเนี่ยก็จะมีตุ่มนะครับผมเป็นตุ่มเหมือนหูดเหมือนเราเป็นหูดนะครับตอนแรกก็จะเหมือนเหมือนตุ่มบวมขึ้นมาแล้วก็จะเริ่มมีหัวแก่เหมือนหูดเราเลยครับก็จะเริ่มมีหัวแก่นะครับแล้วก็บางตัวก็จะตกสะเก็ดและหลุดไปนะครับ อาการของฝีดาษไม่ได้น่ากลัวนะครับถ้าเกิดไก่ไก่ในที่ตายจากโรคฝีดาษเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเป็นฝีดาษแล้วตายนะครับส่วนใหญ่แล้วคือหนึ่งพอเป็นฝีดาษแล้วฝีดาษไปขึ้นบริเวณมุมปากโพรงจมูกในปากนะครับก็จะทำให้ไก่เนี่ย กินอาหารไม่ได้นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งที่สำคัญคือขึ้นที่ตาและขอบตานะครับทำให้ไก่เนี่ยตาปิดตาเจ็บนะครับทำให้ไก่ หากินลำบากนะครับมองไม่เห็นอย่างนี้นะครับผมและอีกหลักหนึ่งก็คือขึ้นในจมูกเนี่ยก็จะเป็นดันจมูกขึ้นมานะครับดันในรูจมูกขึ้นมาแล้วทำให้ไก่หายใจลำบากนะครับแล้วก็จะเริ่มเป็นตามตัวเนี่ยก็ก็เป็นอาการทุเลาลองลงมานะครับแต่ ถ้าเกิดเป็นเยอะๆเนี่ยก็ทำให้ไก่เกิดการอักเสบแล้วก็ค่อยๆเอ่อมีไข้แล้วก็ป่วยหงอยซึมนะครับไม่กินอาหารแล้วก็ตาย คราวนี้สิ่งที่เราป้องกันได้ง่ายๆก็คือหนึ่งถ้าเกิดเรามีมุ้งนะครับผมเรากางมุ้งได้ทั้งหมดนะครับไม่คือไม่ต้องถึงขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มียุงแน่นอนอะไรเงี้ยคือลดปริมาณยุงให้ได้มากที่สุดนะครับคือเข้าไปในราวแล้วมียุงบ้าง เล็กๆน้อยๆพอรับได้แบบนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาที่น่ากลัวเท่าไหร่หรือว่าฉีดยา ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับหรือว่าวางอุปกรณ์ไล่ไล่ยุงไล่แมลงรอบๆเล้านะครับก็พอป้องกันได้นะฮะ คราวนี้ถ้าเกิดไก่เราเป็นทำยังไงนะครับไก่เราเป็นทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยคือถ้าเกิดเอาคนที่ ยังไม่ได้ออกไปซื้อยาข้างนอกก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ยาละลายน้ำเช่นยาแก้อักเสบยาลดไข้ยาฆ่าเชื้อของคนนะครับเอาที่เรามีในบ้านก่อนอันนี้คือพูดถึงคนที่ไม่ค่อยชอบออกไปซื้อของข้างนอกในในช่วงนี้นะหรือว่าหรือว่าคนที่อยู่ตามชนบทอย่างพีเอฟเนี่ยก็จะมียาแก้ไข้ ยาของคนประจำบ้านอยู่แล้วอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นพวกยาแก้ไข้ธรรมดานะครับยาแล้วก็ยาแก้แพ้ยาแก้อักเสบประมาณนี้ นะครับอ่ายาแก้แล้วก็ยาฆ่าเชื้อนะครับยาฆ่าเชื้อคือพวกยาแก้อักเสบที่มีที่มียาฆ่าเชื้อผสมอยู่นะครับมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อด้วยเอามาละลายน้ำนะครับเอามาละลายน้ำแล้วก็ทิ้งไว้ให้ไก่กินนะครับก็จะพอช่วยได้นะครับ และอย่างหนึ่งก็คือตัวยาที่เคยบอกไปคลิปที่ผ่านๆมานะครับผมก็เป็นยาปฏิชีวนะทั้งหลายนะครับที่มาผสมน้ำแล้วเอาไว้ให้ไก่กินนี่ก็ช่วยได้แล้วถ้าเกิดเราจะรักษาแผลล่ะทำยังไงหนึ่งยาม่วงนะครับยาหมึกยาม่วงเนี่ยป้ายที่แผล ได้ครับได้อยู่นะครับแล้วก็จะมี ยาม่วงสำหรับใส่แผลสัตว์อย่างนี้นะครับพวกใส่แผลสัตว์ใหญ่นะครับพี่ก็จำชื่อไม่ได้นะครับแต่มันจะมียาม่วงคล้ายๆของเรานี่แหละนะครับก็จะมีทั้งเป็นสเปรย์พ่นหรือว่าเป็นแบบน้ำหมึกนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าเนาะก็ลองไปที่ร้านขายยาสัตว์นะครับยาสัตว์ใหญ่ครับเขาจะไว้ใส่วัวใส่หมู อ่าประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นยาสีม่วงๆเป็นสเปรย์ฉีดก็ได้แล้วก็ได้ตัวนี้ใช้ได้นะครับผมแล้วก็ เบตาดีนตัวดีเลยนะครับเบตาดีนเนี่ยใช้ได้นะครับเอาไว้ใส่ที่แผลนะก็จะทำให้หายได้ช่วยช่วยให้ไก่เนี่ย มีอาการทุเลาและแผลหายนะครับผมก็ก็ดูแลง่ายๆครับพวกที่เป็นฝีดาษเนาะคราวนี้เกิดการการการทำวัคซีน การทำวัคซีนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเริ่มทำตั้งแต่เป็นไก่เล็กนะครับผมก็จะมีเป็นเข็มสองเข็มนะครับจิ้ม จิ้มจิ้มที่ตัวยาแล้วก็มาจิ้มที่ไก่นะครับส่วนถามว่า พี เอฟ เคยทำไหมต้องบอกเลยว่า ตั้งแต่เลี้ยงไก่มาไม่เคยทำวัคซีนฝีดาษเลยครับ และจนทุกวันนี้ก็ไม่ได้ทำนะครับผมอ่าก็ส่วนใหญ่จะเป็นการกางมุ้งนะครับมีเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายคนถามว่าที่บ้านพี เอฟ ไม่มียุงเหรอต้องบอกอย่างนี้ครับ ไม่มีจริงๆครับไม่มีแต่เป็นหน้าๆนะ ไม่มีจะมียุงเยอะก็คือหน้าฝนนะครับหน้าฝนเนี่ยยุงเยอะเราก็จะกางมุ้งให้ไก่คือเยอะแบบเยอะสุดๆเยอะมากเพราะบ้านอยู่ในป่านะครับผมอยู่ในป่าอยู่ในเขาเนาะ ยุงเยอะมากแต่ช่วงหน้าฝนนะครับพอเริ่มหมดฝนนะครับเข้าหนาวเนี่ยยุงก็เริ่มเบาพอเข้าหน้าแล้งอีกทีก็ไม่มียุงเลยนะครับอย่างช่วงนี้ฝนเพิ่งเริ่มตกยุงก็เริ่มมีแต่มีน้อยนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วของพีเอฟก็จะเป็นการกางมุ้งซะมากกว่านะครับผมใส่มุ้งให้ไก่ทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะกันไม่ให้เกิดโรคนี้นะฮะก็ แล้วตัวยาที่ใช้ก็คือตัวยาที่เป็นยาปฏิชีวนะนะครับซองขาวแดงนะครับที่เคยแนะนำมาในคลิปที่แล้วนะครับผมละลายน้ำแล้วให้ไก่กินทั้งฟาร์มนะครับถ้าเกิดไก่เริ่มมีอาการป่วยนะครับเริ่มมีอาการเป็นฝีดาษถามว่ามีบ้างไหมก็มีบ้างเพราะว่าตอนกลางวันเขาออกไป ไปหากินข้างนอกเนี่ย ความที่เราอยู่ในป่าเนี่ยก็จะมียุงมากัดบ้างนะครับก็จะมี บางตัวนะครับที่ ที่ภูมิยังน้อยอยู่เขาก็จะเขาก็จะเป็นฝีดาษนะครับก็จะเริ่มมีอาการเป็นไข้มีตุ่มขึ้นนะครับแต่พีเอฟจะไม่ใส่แผลอะไรให้เขานะครับผมก็ใช้ยาละลายน้ำตัวนี้ใส่น้ำไว้ให้เขากินนะครับเขาก็กินแล้วก็อาการก็จะทุเลาลงแล้วก็ อาการจะค่อยๆดีขึ้นมาตามลำดับนะครับผมก็ เป็นนั้นว่าการรักษาฝีดาษก็ง่ายๆนะครับก็ขั้นตอนมีไม่มากนะครับถ้าเกิดเรากางมุ้งได้มันก็กันโรคได้เกือบเกือบเกือบนะครับต้องใช้คำว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับผมซึ่งวัคซีนฝีดาษก็คือไม่เคยใช้มาเลยเกือบ คือตั้งแต่เริ่มเลี้ยงไก่มาครับตั้งแต่อายุสิบห้าจนถึงตอนนี้นะครับก็ยังไม่เคยใช้วัคซีนฝีดาษสักครั้งเดียวนะครับถามว่าแล้วมีไก่ป่วยไหมก็มีครับเมื่อก่อนเราก็มีเราไม่รู้สาเหตุมันก็เป็นฝีดาษแล้วก็ตายแต่เราก็ยังไม่ทำวัคซีน จนเรารู้ว่าฝีดาษมันเกิดจากการที่ไก่แล้วเนี่ยโดนยุงกัดนะครับแต่ส่วนที่อื่นหรือว่าสาเหตุจากจากโรคจากตัวอื่นเนี่ยเป็นยังไงพีเอฟก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ที่ที่ที่พีเอฟมั่นใจคือที่เกิดในฟาร์มเราคือโดนยุงกัดเราก็ป้องกันยุงนะครับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีอาการไก่เป็นฝีดาษแล้วก็ตายนะครับ โอเคนะครับก็ก็จะประมาณนี้เนาะเอ่อเพื่อนๆก็ลองเอาไป ไปดูนะครับแล้วก็ลองดูว่าเออมัน มันเป็นแบบไหนเป็นใกล้เคียงกันไหมนะครับพอที่จะเอามาดัดแปลงอะไรได้บ้างไหมอย่างนี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปละบ๊ายบาย